ก็เคยมีคนบอกนะ ว่าทำไมต้องไปไกลขนาดนั้นด้วย แถวบ้านก็มีนิ จะไปไกลทำไม แล้วทำไมจะต้องอยู่แค่นี้ด้วยล่ะ เพราะอยากจะไปให้ไกล ไกล จนถึงฝัน แต่เอาจริง ๆ ก็กลัวเหมือนกัน กลัวว่าจะหลงทาง กลัวว่าจะไปไม่ถึงจุดหมาย
注意，请看管好您的随身物品。如果您在车站及列车内发现任何无人看管的物品。
สุดท้าย ก็แค่หวังว่าชีวิตจะไปได้ไกล เหมือนกับระยะทางที่จากบ้านมา ทุกคนรอก่อนนะ จะไปให้ไกลเลย